น้ำปานะแปลว่าน้ำอะไรลูก
น้ำที่ไม่มีเนื้อครับ
ไม่ต้องเคี้ยวคือปานะคือต้องกลืนไม่ต้องเคี้ยวฉันเพื่อเป็นยาไม่ได้ฉันเพื่อให้อิ่มนะเพราะว่าพระทำงานเหนื่อย
พระวินัยได้ระบุไว้ชัดเจนว่า สิ่งใดถือเป็นเภสัชและน้ำปานะที่พระภิกษุสามเณรสามารถฉันได้ในยามวิกาลและสิ่งใดถือเป็นอาหารซึ่งพระภิกษุสามเณรห้ามฉัน ข้าวถั่วและงาซึ่งคือธัญพืชต่างๆถือเป็นอาหารแม้นำมาปรุงให้เหลวเช่นเป็นน้ำเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองก็ยังเป็นสิ่งห้ามฉัน เช่นเดียวกับชาเขียวที่มีข้าวคั่วเป็นส่วนผสมและเครื่องดื่มมอลต์สกัดแม้จะดูคล้ายน้ำปานะแต่ก็นับว่าเป็นอาหารเช่นกันหากภิกษุสามเณรฉันเข้าไปก็เป็นโทษผิดศีลตามพระวินัย